มันหายไปแล้ว
อ้าวแล้วจังไรจะขาได้บ้านนี่ จังไรจะขามันขึ้นได้บ้าน
ต้องคืนร่างมันกลับมา ต้องคืนร่างมันกลับมา ต้องคืนร่างมันมา ต้องคืนมันมา อีนุก
อืม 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 อะไร
มาดูสิดูขึ้นมา
ดูอะไรนะ ไอ้เพิ่งอย่างถือจะเขาขาปะนั่น ขาเขาไม่ได้ยักเทีย ฆ่าเขาให้มันได้นะ หมาหน่อยมันกวนอยู่ หมาหน่อยมันกวนอยู่ โอ้ โอ้ ที่อะไรอยู่ โอ้
ว้าตัวอ่อนเลย
ทรมานจิตใจเลยเนาะ
มีสวัสดีค่ะ
ฆ่ามันให้ได้นะลูกพ่อเป็นกำลังใจให้ ถือที่เขาขาสามหอมเอ้าไปแล้วแหละไม่ดูด้วยแล้ว หอมก่อนหอมหอมหอม รักไหม รักไหม
รัก
มากไหมครับ
มาก
เออ
ไม่รักพี่อิ๋ว
<laughs> ไม่รักพี่อิ๋ว ไม่รักพี่อิ๋วเลยเหรอ
ไม่รัก
ทำไมถึงไม่รักพี่อิ๋วอ่ะ
ทำไมยอดผาไม่รักพี่อยู่
ไม่ชอบพี่อิ๋ว เอาพี่อิ๋วมาพี่อิ๋วมา
ฮะ